หมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใดก็ไม่ท้อขอเธอหายดี
ทีมหมอครอบครัวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองดินแดง ประกอบด้วย ทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลนครปฐม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนครปฐม เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองดินแดง ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล อสม.ตำบลหนองดินแดง และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลสุขภาพของประชาชน
เมื่อความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัวคำสามคำย้ำเตือนใจให้รู้ว่า สิ่งที่มากกว่ารักษาคือเข้าใจ
ผมภูมิใจนะที่ทุกวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของทีมหมอครอบครัวตำบลหนองดินแดง มันเป็นงานที่น่าภาคภูมิใจ และทุกวันนี้ผมก็ยังจำได้นะ วันแรกที่ทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลนครปฐมกับสตจมาเยี่ยมเนี่ย วันนั้นจำได้เลยว่าฝนกำลังตกพอดี
ตัวน้อยๆตัวหนึ่งเดียว ตัวน้อยๆ ตายแล้ว โอ้ส่งไกลไปเลย
อันนี้ไม่เช็คเลย อ๋อ ตายแล้วเราโอเคโอเค ยังไงดีอะ เอาใหม่ไหม
เอาใหม่
ลืมทาไปแล้ว
อ๋อแผลนี่เหรอมันเบิกตอนแรกมันแฉะ
เราเดี๋ยวทายาไหมเนี่ย
เอาผงพิเศษทา
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะอะไร
เดี๋ยวยิ่งกายใหญ่
แล้วอะไร
อันน้ำเกลือเดียว
ผงวิเศษเนี่ย มันจะแห้งข้างนอก เสร็จแล้วข้างในมันจะ
อย่ามั่วอย่าไปถามเขาแล้วก็ผงพิเศษมันใส่แผลสดแผลเปื่อยแผลอักเสบแผลเป็นหนอง เหมือนเด็กน้อยเลย
อ่านให้เขาทีละที่
คิดว่าชีวิตถือเป็นญาติพี่น้องเขาเนาะ เห็นแต่ในโทรทัศน์
นะ
ฝึกไว้นะ
ครับ
เป็นว่า
อืม
เป็นก็เป็นกันน้องสักหน่อยแล้วแต่จะมาเปิดแต่แก้ว
หมอสอนเราแววให้เช็ดแบบนี้แบบนี้เลย
อยู่โรงพยาบาล8 เดือนอะต้องจำไม่ได้ไม่สอนต้องมองเขาทำ
ตบก่อนเพื่อให้เป็นอะไร
เสมหะ
อ๋อตบไหลออกเมื่อกี้เหรอ
บ่เห็นบ่ย่ำเจ้าไอ เคาะ ปกติเขาก็ยังเคาะไม่ได้
แม่ไม่เคยเคาะดอกไอไอเลย
ความสุขของฉัน หัวเราะจากเธอเพราะว่าพวกเรา ครอบครัวเดียวกัน ด้วยใจรอยใจ เราต่างซาบซึ้ง เพราะว่าพวกเรา ครอบครัวเดียวกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ บนเส้นทางชีวิต
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ และบุญบารมีที่พวกเราได้สะสมมา จง น้อมมาคุ้มครองบันดาลให้ครอบครัวนี้นะครับมีผู้ดู ที่ดูแลผู้ดูแลนะครับ แล้วก็ผู้ป่วย ที่ครูแก้ว ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงได้ผ่อนคลายนะครับความทุกข์ทรมานของครอบครัวนี้ลง ขอให้ความรักอันยิ่งใหญ่นะครับของคุณยายของครูแก้วเนี่ยที่เป็นบุญบารมีโดยมหาศาล จงทำให้ความทุกข์ทรมานได้ผ่อนคลายลง ขอให้ความรักอันยิ่งใหญ่นี้ จงได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงต่อไป นะครับ ต่อไป
หมอครอบครัว Family Medicine ขอแทนคุณ แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แม้เส้นทางอาจต้องเจอกับความกันดารแสนไกล เหนื่อยเพียงใด ก็ไม่ท้อขอเธอหายดี
เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เมื่อความทุกข์เข้ามาสู่กายและหัวใจ ขอเพียงจำเอาไว้จะไปเพื่อดูแลทุกเวลาหมอครอบครัวคำสามคำย้ำเตือนใจให้รู้ว่า สิ่งที่มากกว่ารักษาคือเข้าใจ ไม่ว่าเธออยู่ไหนเป็นใครไม่สำคัญ ไม่มีวันที่ฉันทอดทิ้งให้เธอนั้นต้องทุกข์ทนหมอครอบครัวขอเผชิญและก้าวเดินพร้อมทุกคน ความป่วยใดจะผ่านพ้นเพียงเราช่วยกัน แม้